ของเด็กผู้ชาย
สอด
รู้ป่าวว่าเมคาคือกระต่าย
ฮะรถเมล์
ก็กระต่ายไง
ใช่ครับ
กระต่ายของพี่เอก น่ารักไหมรถเมย์อะ
เขียนแล้วมันกระดึกกระดึก
ขนขาว
การแทรกสอดนะฮะ การแทรกสอดเนี่ยเราเรียนไปแล้วที่พี่บอกว่ามีสูตรเท่ากับแล้วมีข้างซ้ายกับข้าง
รู้สึกเซ็กซี่
ไม่มีอะไรให้เด็กดี
ขวา
ขวาใช่ป่ะ
บ้าง มีไม่มี
ข้างซ้ายนี่คืออะไรนะ part diff ใช่ไหม
ไม่ทำไมไม่
ไขมันก็เยอะ
จำไม่ได้จำได้ว่ามันมั่ว
สมองก็เล็ก
อืม
ๆแล้วก็
สูงก็
part diff
มั่วต่ออีก
เยอะผมก็สั้น
อ่า part diff ก็คือ
ไม่มีอะไรดีเลย
อะไร x ส่วน y ใช่
อะไรนะเนี่ย s หนึ่ง p ใช่ไหมลบ s สอง p แต่ว่าต้องถอด
โอ้ยไขมันเด้งเลย
หนูปวดหัวมาก
absolute ใช่ป่ะ
โอ้โห
เด้งบ้าเด้งเลย
แป๊บหนึ่ง
ไอ้ที่เด้งกับไม่เด้งไอ้ที่ไม่ควรเด้งกับเด้ง
ฮัลโหล
หมายถึงพุงอะเหรอ
อือฮึครับผม
ใช่
ตรงนี้เขาก็ต่ออีกสองสูตรใช่ป่ะ
เนี่ยที่เราเล่นอยู่คือวินโดว์อะหรือว่าปฏิบัติการ
คือ d
รู้จักแต่แอนดรอยทุย
sin theta ใช่ไหมครับ
ถึงความ
แล้วก็ d
ทุกคนรู้จักกับไม่รู้จัก
x ส่วน l อย่างนี้
อืม ใช่
นะฮะ ซึ่งไอ้สองสูตรเนี้ยสีชมพูที่บอกว่ามันมั่วมาใช่ไหม
อยากทำอะไรนะ วันเนี้ย วันนี้แรงมาไม่อยู่บ้าน
มั่วมา นี้ อันนี้มั่วมาจากอะไรนะ
ยังไม่เจอ
tan
มันตื่นแล้วมัน
theta เท่ากับ sin theta ถูกปะ ส่วนอันนี้มั่วมั่วมาจากสามเหลี่ยมใช่ไหมสามเหลี่ยม
เห็นไหม
ไม่ใช่เออ
ตรงเนี้ยเนี่ยนะสามเหลี่ยมเนี่ยที่บอกว่าเป็นเส้นขนานนะครับ ทีนี้ทางฝั่งขวา
เราทำให้เราโชว์เลย
ทางฝั่งขวา
หาว่า เอาดีๆ
สีนี้แล้วกันนะ
ไปหา
ทางฝั่งขวามีสูตรเดียวคือ n lambda
เอ๊ะแต่แวนให้อะไร
นี่ไง
อย่างนี้นะครับ
เห็นไหมแวนก็ยังอยู่ตรงนี้
โดยที่ n ตัวเนี้ย
แวนขยับที่อ่ะ
เราพิจารณา
มันต้องอยู่ตรงนี้
ในกรณีที่ว่ามันเป็นบับ
ใครบอกมันก็ตั้งตรงนี้ถูกแล้ว
ปฏิบับก่อนก็แล้วกัน ปฏิบับ
มันไม่ได้ตั้งตรงนี้
เขียนเนี่ย
วิ่งอย่าเดิน
ปฏิบับ
เซล
เข้าเลย
อย่างนี้นะครับ
เซลเซล
ก็คือแนวเสริมถูกไหมแนวเสริม
ยังไม่ได้ใช้เงินพอ
อือฮึ
ปฏิบัติในของแทรกสอดของคลื่นที่ เป็นเฟสตรงกัน
นี่ห้องน้ำ
ไม่ห้อง
ไม่ว่า
ความถี่เท่า
แข่งดื่มนมอ่ะ
แข่งดื่มนมแล้วขอเลยนะ
ที่เรียกว่า อาร์ พัน นะครับ อาร์ พัน
พอแข่งเสร็จอะเดี๋ยวช่วย เอ้ย
อย่างนี้นะ
ไม่ได้สีเดิมนะสีอาจจะอุ้ย
ปฏิบัติจะมีแนวศูนย์แนวกลาง ก็คือ
แกล้งใหม่
เอศูนย์
ไม่ได้ดีของเรียนกับแฟนกับแม่
เอหนึ่ง เอสองอย่างนี้
อืมคนดีช่วยอะไรช่วยถึงที่สุด
เพราะฉะนั้น n จะแทนด้วย
แต่ ถ้าไม่ช่วยอะไรแม่งไม่ช่วยหาอะไรเลย
จำนวน
ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ ถูกไหม
ไปหาน้อง
แล้วจะเท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง แลมดา
เราทำไมไม่
ในกรณีที่ว่ามันเป็นแนวบับ
กินเห็ดแดงไปเลย
หรือว่าแนวโหนด หรือว่าแนวหักล้างกัน ซึ่งแนวบับเนี่ยจากการสังเกต มันก็จะมีแนวที่เอ็นหนึ่ง
ออกคือไปวันนี้แรงเยอะ
เอ็น สอง
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ็น
ไปค่ะไปซื้อของที่ร้านเสริมสวย
สามไปเรื่อยๆ แต่ว่าค่า n เนี่ยมันอยู่ตรงกลางระหว่าง a ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น n ก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง
เคยขายของเท่าไหร่
สอง สาม ไปเรื่อยๆ
เอ้ยมันให้ราคา
ซึ่งหมายความว่าค่า n ตรงนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ
หมายถึงการเพชรอะ
ครึ่งหนึ่ง หนึ่งส่วนสองใช่ไหม
เอ้ยทำไมถึงไม่เคย
หนึ่งส่วนสอง
ซื้อซื้อเยอะนะจริง
ถูกไหมฮะ แล้วก็เท่าไหร่อ่ะ
ซื้อไปสามชิ้นเลย
เท่าไหร่ในสามร้อย
<laughs> สามส่วนสอง แล้วก็
เธอจะมีของนี้
ภาพรวมตรง
อ่าห้าส่วนสองคือครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆ
แล้ววันนี้แรงมาเลยจะไม่
ที่อยู่ช่องระหว่าง แอนติโนด
วันนี้ชอบ
ระหว่างปฏิปักษ์
ภูเขาบ้านเห็นคนที่เล่นเปียโนเก่ง
แค่นี้เอง จบละเพราะนั้นสูตรของการแทรกสอดเนี่ยมีข้างซ้ายกับข้างขวาใช่ และสิ่งที่เธอต้อง
นี่
เรื่องของอะไรอะ รูปใช่ป่ะ รูป ที่ว่ามีแหล่งกำเนิดสองแหล่ง นี้ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเหม็นชอบจังเลย
อันนี้ก็เปลี่ยนสีใช่ไหม
ๆแม่งรักมักง่าย ไม่ด้วยกัน
ฉันชอบดอกไม้
งอ
เห็นไหมครับ
ต้น
อุ้ยอย่างงอน
เราก็จะเกิดแนว แนวกลางนี้ นี่ก็คือ
ฉันชอบดอกไม้
เอ็นเอเอ
เอศูนย์
ของ
ศูนย์
ก่อน ถูกปะ แล้วก็จะเกิดแนวที่สองอยู่นี้นะ ตรงที่เสริมกันเนี่ย
ฟู
ตรงนี้ นี่ก็คือ เอ หนึ่ง แต่ว่า เอ หนึ่งมันมี
ใช่อันนี้เปิดได้
สองข้างใช่ปะ นี่ก็คือ เอ หนึ่ง ของข้างซ้ายกับข้างขวา แล้วก็จะเกิดแนวถัดไปเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะ
เฮ้ยดอกไม้ขายได้นะอันละสิบบาทยี่สิบบาท
ตรงจุดที่มันตัดกัน
ต่อต่อวันมันมียี่สิบอัน
นี่คือเอ สอง นี่ก็คือ เอ
แต่ว่าเพชรอะ
สอง อย่างนี้ ถูกไหมครับ แล้วก็ทั้งหมด ระหว่างแนว A ก็จะมี
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่นอน
แนว N ใช่ไหม
เคยอดนอนเพราะอีนั่นไง
นี่คือ เอ็น หนึ่ง ใช่ป่ะ
เราเจอเหตุการณ์
มีแนว แนวที่มันไม่เสริมเนาะ แนว เอ็น สอง อย่างเงี้ยนะครับ แนว N อยู่ตรงกลาง
ยังไม่ได้แข่งหนึ่งโมงเลยเนี่ย
ที่ใช้เส้นสีเหลืองนี่ก็คือจะให้เห็นว่า
ตกลงตกลงใช่ปะ
ตกลงอะไร
แนว A ถ้าเรามองในถาดคลื่นจะเห็นตรงที่มันสว่างมาก
ถ้าแข่งดึกหรือโมงเสร็จกัน
อื
นะ เพราะว่ามันเป็นแนวเสริมก็ทำหน้าที่เหมือนเลนส์นูน
ม
ส่วนแนว N เนี่ย
หาย
ก็คือตรงที่เราไม่เห็นอะหรือตรงที่เราเห็นว่ามันไม่สว่าง
แต่ถ้ากลับบ้านก็เจ็บ
นั่นคือมันหักล้างกัน มันไม่ไม่ได้เกิดเป็นเลนส์นูน แสงก็เลยไม่สว่าง
ก็เออ
แค่นั้นเอง
เริ่มต้นเลย
นะครับ อย่างนี้ อันนี้คือในกรณีที่
หมายถึง
แหล่งกำเนิดเป็นแหล่งกำเนิดแบบ
ถ้าสตาร์ไง
ความถี่กับ
คิดอะไรไม่มากกว่า
อือฮึ
เฟสตรงกัน
ใช่ เฟสตรงกัน
อือหือ
ความถี่
เท่ากัน
เท่ากันใช่
สตาร์
นั่นสิเด็ก
ทีนี้มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือถ้าความถี่เข้ากันแต่ว่าเฟสตรงข้าม
เนี่ยอันเนี้ยสามจุดหกสี่เนี่ย
จะเป็นยังไง
เออ มันบอกว่ามาก็อยู่ตรงนี้
ก็แค่เปลี่ยนจาก
นี้
n ลบหนึ่งเป็น n ลบหนึ่งส่วนสอง n ลบ
ตรง
ถูก
หนึ่งส่วนสองเป็น n ลบหนึ่ง
บ่อน้ำอ่ะ
ใช่
บ่อน้ำด้านหลัง
สิ่งที่เราทำก็แค่เปลี่ยนแนวกลางใช่ป่ะ
ขวาไปทางนู้น
กลางเป็นอะไรครับ N ศูนย์
นี่ไง บ่อน้ำก็อยู่ตรงนี้ไง
แค่นั้นเองที่เหลือก็เรียงไป อือฮึ เพราะว่าถ้าเฟสตรงข้ามแนวกลางมันหักล้าง
จะขอเราลงท่อ
อืม
นึกออกไหม แล้วก็จะมีแนวหักล้างออกมาเป็นแผ่สองข้าง แล้วก็ตรงกลาง
ทำอะไรได้
ระหว่างแนวหักล้างจะกลายเป็นแนว antinode คือแนวเสริม
มันก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
สีเขียวจุดๆนี่คืออะไร
อัดเสียง ประมาณนั้นจบละ
มันเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้